ร้อนอยู่นิดนึง น่ะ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  น่ะเห็นไหม พวกเราไม่ได้เติมนะครับผม มันเกิดตามธรรมชาติ สักพักมันก็หายไป เนี่ย มันหยิบได้ เราใส่ได้ เดี๋ยวก็หายไปครับ เนี่ย อะไรเนี่ยฮะ มันหยิบใส่ได้อะ แบบฟรีๆอะ ใส่ไว้นานมันก็หายไปครับ เชื่อผม เห็นกับตา น่ะ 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 เออ หายต่อหน้าต่อตา เอ้า เออ ฟองน้ำอยู่ไหนครับ เราต้อง มีของติดตัวอย่างเช่น ไม่ต้องเปิดประตูครับ เดินทะลุได้เลยครับ นี่ไง เอาวันนี้ติดตัวไปทีวี เอาไว้ดูแก้เหงา นี่เลยทีวี ทีวี ลงไป ลง ลง เนาะ มันลงไม่ได้ เดี๋ยว มันติดมือ ช่วยด้วย มันลงไม่ได้ โน มันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ เรียบร้อย <laughs> โอ้ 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 ตายคารูปภาพเลย ตายเพราะรูปภาพ อย่างน่าสงสาร ทำไมมันอุบาทจัง <laughs> มันเกิดไม่ได้ ทำได้อย่างเดียวครับ ออกเลย เกิดไม่ได้ คุณไม่มีสิทธิ์ คุณไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตรอด ไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอด แล้วเข้าลีโอ เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เออ